สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับปาล์มจากช่อง Palm CGI นะคะ วันนี้นะคะตามคลิปเลย ตามหัวข้อคลิปเลยก็คือปาล์มจะมารีวิว ไม่สิ เรียกว่ามาชม Visual Effect Breakdown เรื่องสาธุไปพร้อมกับทุกคนนะคะ ก็ปาล์มนะคะเป็น Visual Effect Artist ค่ะทำงานอยู่ที่นิวยอร์กนะคะ ตอนนี้ก็ทำ Visual Effect ด้านภาพยนตร์นะคะทำทีวีซีรีส์สตรีมมิ่งต่างๆ แล้วก็แอนิเมชันค่ะ ก็จะมาดู Breakdown ไปพร้อมกับทุกคน แล้วก็เราจะมาวิเคราะห์กันว่าเขาทำยังไงกัน คือในหนังบางเรื่องเนี่ยเราจะคิดว่ามันไม่มี Visual Effect อย่างบางช็อตเราก็ไม่คิดว่ามันจะมี Visual Effect อยู่ในนั้นนะคะ แต่มันก็มีนะคะ ซึ่งในคำอธิบายที่ใต้คลิปที่เขาเขียนมาก็คือ สามร้อย กว่าช็อตเนี่ย วันนี้ปั๊มก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของ Visual Effect เท่านั้นนะคะ ในคลิปนี้ก็เดี๋ยวในคลิปหน้าก็จะมีเรื่องอื่นมาอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ Visual Effect เนี่ยคือการลบและก็เติมของเข้าไปนะคะ เราไม่สามารถจะแบบโอเคถ่ายวิดีโอมาใช่ไหม แล้วก็เราลบแค่ส่วนส่วนนั้น อย่างอย่างภาพเนี่ยปั๊มไม่ต้องการโปสเตอร์นี้ปั๊มจะลบออกไปอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นรูนะคะ เราจึงต้องเติมบางอย่างเข้าไปนะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็นโปสเตอร์อื่น หรือไม่มีเลยในห้องก็ได้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการวิธีการทำ ซี จี หรืออะไรก็ว่ากันไปเนาะ โดยหลักๆแล้วที่ปาล์ม research มาแล้วก็ในที่โรงเรียนสอนมากันทั้งหลายนะคะ เขาจะแบ่งกันเป็น Common of Visual Effect Shots ซึ่ง Common Type of Visual Effect Shots เนี่ย แบบแรกนะคะก็คือเรียกว่า Fix It ค่ะทุกคน ก็จะมีในเรื่องของการลบสลิง ลบไมค์บูมนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเวลาเราถ่ายมาได้ composition สวยๆ แต่ว่าเราไม่ต้องการจะเห็น object ที่ใช้ในการถ่ายทำนะคะ เราก็ต้องไปลบในกระบวนการ Visual Effects ออกค่ะ ก็หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Make up นะคะ บางครั้งเรามีการเติมรอยสัก หรือว่าเติมของบางอย่างนะคะ ที่ให้กับตัวละครอย่างเงี้ย ก็สามารถทำในส่วนนี้ได้นะคะ ทีนี้แบบที่สองนะคะ จะเรียกว่า Screen Insert ค่ะ คือ Screen Insert เนี่ยเราจะเห็นในหลาย ๆ เรื่องในปัจจุบันนะคะ ก็คือมือถือ คอมพิวเตอร์ หรือจอต่าง ๆ เนี่ย มีผลกับชีวิตประจำวันของคนเรามากขึ้น อย่างเช่นช็อตที่ตัวละครไถมือถือหน้าฟีดอะไรเงี้ย ซึ่งในบางครั้งนะคะ เราไม่สามารถที่จะ capture moment ที่คอนเทนต์นะคะ ให้มันตรงกับ action ของตัวละครได้ เราจึงต้องมีการทำแยกค่ะทุกคน ก็คือถ่ายตัวละครทำอะไรไม่รู้ถือมือถือ แล้วก็ข้างในจอเป็นแบบ green screen แล้วก็ไป replace green screen ให้กลายเป็น footage ของช็อตอื่นๆเข้าไปนะคะ ในการทำวิธีนี้นะคะ มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยลบ reflection ที่ไม่ต้องการออกได้ค่ะทุกคน ซึ่งบางครั้งเนี่ยมัน ดึงดูดสายตาของผู้ชมจนเกินไป จะสามารถช่วยแก้ timing ให้กับตัวละครให้สอดคล้องกันกับ action ของคอนเทนต์ที่อยู่ใน device ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ ทีวี อะไรต่างๆ ก็ตามนะคะ อันที่สามนะคะจะเป็น diving shot อันนี้จะเห็นบ่อยมากนะคะทุกคน หนังปัจจุบันเนี้ยเวลาขับรถ เขาจะไม่ได้ถ่ายขับรถที่เป็นในท้องถนนจริงนะคะทุกคน เนื่องจากอันดับแรกเลยคือเรื่องของความปลอดภัยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยของอุปกรณ์นักแสดง อุปกรณ์การถ่ายทำหรือว่าผู้คนนะคะ ก็จะมีความปลอดภัยมากกว่าไปถ่ายที่จริง ๆ ค่ะทุกคน สองก็คือเรื่องของระยะเวลาด้วยค่ะทุกคน บางครั้งเนี่ยเราต้องการถ่ายกลางวัน เราก็ต้องไปแบบช็อตนั้นๆ ในเวลากลางวันใช่ไหมคะ ซึ่งบางครั้งมันก็ไม่เอื้ออำนวยกับการทำงานของเรา กล้องเนี่ยเราสามารถเคลื่อนที่กล้องได้แบบได้แบบอิสระ คือไม่จำเป็นจะต้องแบบเดี๋ยวจะไปโดนพุ่มไม้ไหมหรือจะไปโดนคนอื่นไหม อันที่สี่นะคะก็คือเรื่องของ big removal big removal เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ fix it shot ค่ะทุกคน ก็คือการ clean การเติมสิ่ง แต่ว่าจะมีการ plan ที่มากกว่าค่ะ ในกรณีอย่างเช่นเขาทำงานในหนัง period นะคะ มันก็ไม่ต้องการทรายหรือว่าสัญลักษณ์ทางการจราจรป้ายอะไรที่เป็นยุคสมัยใหม่ใช่ไหมคะ เขาก็จะต้องมีการ plan มากว่าเอออันนี้อาจจะต้องเอาออกตั้งแต่การถ่ายทำแล้วหรือเปล่า แล้วก็มีเติมสิ่งอื่นเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน อันที่ห้านะคะจะเป็น set extension ค่ะ set extension เนี่ยก็จะรวมไปตั้งแต่การเพิ่มเติมสิ่งที่เล็กๆ น้อยๆนะคะ จนไปถึงสิ่งที่ใหญ่จนกระทั่งเป็นตึกเป็นเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะสามารถทำให้การเล่าเรื่องราวของหนังเนี่ยสมจริงมากยิ่งขึ้นค่ะทุกคน อันที่หกนะคะก็คือเรื่องของ crowd simulation ค่ะ คือ crowd เนี่ยก็คือเป็นฝูงชนใช่ไหมคะ บางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถจะถ่ายฝูงชนได้แบบคนเยอะๆนะคะ เนื่องจากเอ่อ budget ที่จำกัดใช่ไหม การแสดงหรือว่าระยะเวลา มันจะต้องมีการทำเป็นตัว visual effect ขึ้นมานะคะ ก็จะมีเรื่องของ non ซี จี กับ ซี จี นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเรื่องของ ซี จี non ซี จี เนี่ยหรือ visual effect ถ้าทุกคนงงกับคำศัพท์พวกนี้นะคะ เดี๋ยวปั๊มจะมีอีกตอนหนึ่งที่เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ อันที่เจ็ดนะคะจะเป็นเรื่องของ action element ค่ะ ก็จะมีตั้งแต่ระเบิดไฟอะไรที่มันแบบระเบิดภูเขา เผากระท่อม ปิ้งไก่ไม่ใช่ ก็จะเป็นแบบเออเรื่องของไฟเรื่องของแฟลชที่แบบเวลาตัวละครยิงปืนใช่ไหมคะ ซึ่งมันไม่ใช่ปืนจริง มันอาจจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์ไฟที่เกิดจากกระบอกปืนได้ แล้วก็ add เข้าไปนะคะ แล้วก็ add reflection ที่โดนปืนเนี่ย เอามารวมกันใน comp นะคะ ใน composite process นะคะ ซึ่งมันก็รวมไปถึงการที่ตัวละครโดนยิง แล้วเลือดกระฉูด เลือดพุ่ง เลือดกระจายเนี่ย คือบางครั้งเวลาเราถ่ายเนี่ย เราไม่สามารถที่จะถ่ายแล้วดีไซน์ให้เลือดมันไหลออกมา หรือว่าแบบพุ่งออกมาเข้าไปสู่หน้าจอได้อะคือมันยากมากค่ะทุกคน แล้วมันต้องแบบโอเค ถ่ายใหม่ลบใหม่ถ่ายใหม่ลบใหม่ใช่ไหมคะ คือมันก็อาจจะทำได้แหละ แต่มันอาจจะใช้เวลานาน มากกว่าในการที่จะมาทำในคอมพิวเตอร์ค่ะทุกคน คือเวลาเราทำในคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะได้ผลลัพธ์ที่ได้ดังใจได้แบบ แบบที่ผู้กำกับหรือว่า art di ต้องการเลยนะคะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะจะเป็นเรื่องของ Advanced Visual Effect Shot นะคะ ซึ่ง Advanced เนี่ยจะใช้มากกว่า หนึ่ง อย่างนะคะ ที่ปาล์มกล่าวถึงมาก่อนหน้าทั้งหมดนะคะ แล้วก็รวมกับการวางแผนดีๆค่ะทุกคน ซึ่งมันก็จะ complex ไปเรื่อยๆนะคะ ปาล์มคิดว่าการแยกช็อตเนี่ยแล้วแต่วิจารณญาณหรือประสบการณ์ของ เอ่อผู้ที่เป็นคนแยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น leader supervisor producer หรือคนทำต่างๆก็ตามเนาะ นั่นแหละค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเทคนิคหรือว่า scope ของ Visual Effect ทั้งหลายเนี่ย ปาล์มก็จะทำคลิปแยกไว้นะคะ ถ้าหากว่าทุกคนอยากดูอีกเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปาล์มด้วยนะคะ ก็จะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยในการทำคลิปของปาล์มค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูแบบ แบบ real time ไม่ใช่ เดี๋ยวเราไปดูช็อตแบบ ละเอียดละเอียดกันค่ะทุกคน ไป ไปกันเลย อันนี้ยังคิดว่า ไม่มีอะไร เป็นพิเศษ แต่คิดว่าน่าจะเปลี่ยนชื่อวัด ปาล์มคิดว่านะ ปาล์มเดา ปาล์มเดา ต่อค่ะ อ่า อันนี้ คิดว่าน่าจะทำ reflect รถอะ reflect การสะท้อนของป้ายที่ที่ตัวละครมองเห็นนะคะทุกคน เดานะคะ เดา หรือเป็นช็อตเปิดเรื่องก็ไม่รู้
เอาวันนี้ล่ะ
อ่า มาแล้วนะคะทุกคน อันนี้ช็อตที่เขา อันนี้จะเรียกว่า set extension ค่ะทุกคน คือมันไม่ใช่แค่ว่าเพิ่มเติม object เข้าไปนะคะ แต่มันคือ object ทรี ดี เนาะที่มันเป็นนั่งร้านเก่าๆ อันนี้น่าจะเป็นส่วนของ set extension ค่ะ อันนี้ปามคิดว่าเป็น set extension นี่ไง คือเนื่องจาก คือไม่ใช่ คือนอกจากทำ set extension แล้วนะคะ อันเนี้ยยังทำ texture จากใหม่เป็นเก่าด้วย อ่ะดูใหม่นะ อันนี้คือ before ใช่ไหมคะ เขาแบบยังใหม่อยู่เลยวัดข้างในตรงสีตรงเสายังใหม่อยู่นะคะ อันนี้ปามคิดว่าจะเป็นของ Advanced เพราะว่ามีทั้งการเติม texture ที่ดูเป็นความเอ่อ dirty เก่าๆเนาะที่แบบว่าเออไม่ค่อยได้บำรุงรักษา แล้วก็เพิ่มนั่งร้านที่เป็น set extension เข้าไป ปามคิดว่าอันนี้เป็น Advanced ค่ะทุกคน Advanced วี เอฟ เอ็กซ์ Shot อ่า อันนี้ปาล์มคิดว่าก็น่าจะเป็น Advanced เหมือนกัน คือเขามีการเติม วัว ใช่ วัวแล้วก็คอกวัว ซึ่งถ่ายแยกนะคะ ถ่ายแยกเข้ามาใช่ไหม แล้วก็เออเห็นเขาถ่ายบน green screen คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นสีน้ำเงิน แต่เราก็สามารถเรียกว่า green screen ได้ค่ะทุกคน ปาล์มก็จะเรียกว่า green screen แล้วกันนะคะ โอเค อันนี้เขาก็ถ่ายแยกมาใช่ไหม น้องวัวรอบนึงใช่ไหม แล้วก็อะไรนะ คอกอีกรอบนึง แล้วก็เพลทอีกรอบนึง อันนี้คิดว่า น่าจะเป็น Fix it up shot หรือไม่ก็ Advanced เพราะว่าไม่ใช่หนัง period ไม่รู้นะ อันนี้ปามเดานะคะทุกคน ไปต่อค่ะ
ใจมีไม่พอเงินเดือน
อันนี้ชัดเจน driving shot เห็นไหมว่าข้างหลังเนี่ยเป็นเขียวหมดเลยนะคะ คือสิ่งที่ช็อตนี้ทำอ่ะ ก็คือลบสีเขียวออกนะคะ แล้วก็เติม background ที่ดูเป็นถนนเข้าไปนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าทางฝั่งซ้ายจอเนี่ย ตรงหลังกระจกรถอะค่ะ หลังกระจกสองข้างของรถยนต์นะ จะมีสีเขียวด้วย จะมีพื้นที่ที่เป็นสีเขียวด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็จะต้องเอ่อทำยังไงก็ได้นะคะ ให้สีเขียวตรงที่เป็น reflect เนี่ยหายไป ไปต่อค่ะ
ก็รอมีมาค้ำคอต้องขอความสุขภาพไม่ดีแฟนก็ไม่มีบุญบารมี
อ่า อันนี้นะคะ ก็คือมีการเติม element ที่เป็นโดรนเข้าไป ซึ่ง element ที่เป็นโดรนเนี่ย ไม่แน่ใจว่าอยู่ใน category ไหน คิดว่าน่าจะเป็น set extension เพราะว่ามีการเติม element เข้าไปนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ก็จะรวมอยู่ในประเภทนี้เหมือนกัน หรืออาจจะมีอย่างอื่นที่เพิ่มเข้ามาอาจจะเป็น advanced shot ก็ได้ค่ะทุกคน ไปต่อค่ะ
หนูขอก่อนโควิด ไม่เป็น เริ่มเย็น
เนี่ย อันเนี้ยปามคิดว่าตอนแรกที่ดูนะ คิดว่าเป็นของจริง แต่ก็คิดคือเหมือนเรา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 ดูตามเนื้อเรื่องไปเลยอะจนจนเราลืมนึกถึงกระบวนการทำไปเลย คือเนื้อเรื่องมันก็ทัชกับชีวิตในวัยยุควัยรุ่นปัจจุบันอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ช็อตนี้นะคะเป็น set extension นะปามว่า เพราะว่าเนื่องจากตรงนี้เนี่ยมีพระพุทธรูปอยู่จริงๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีผึ้งเนาะ ซึ่งอันนี้เขาก็ทุกคนจะเห็นนะคะว่าจะมีจุดสีแดงที่คางของพระพุทธรูปเนาะ ซึ่งจุดเนี้ยเขาน่าจะใช้เป็นจุดที่เป็น mark ที่ใช้ในการเอาวัตถุเนี่ยไปติดกับตำแหน่งนั้นนะคะ เพราะเนื่องจากเวลาเขาถ่ายถ่ายแบบ ถ่ายวิดีโอมาใช่ไหมถ่าย footage มา เราไม่ได้เป็น ทรี ดี นะคะทุกคน เราไม่ได้ไฟล์ ทรี ดี นะคะ เราจะได้ไฟล์แบบที่เป็นวิดีโอที่เป็น ทู ดี อ่ะ ซึ่งการที่เราจะรู้ตำแหน่งอย่างที่แน่ชัดหรือว่าอะไรเนี่ย เราต้องใช้จุด track ในการ อ้างอิงตำแหน่งค่ะทุกคน ไปต่อค่ะ
สาธุ สาธุ สาธุ
อ๋อ วันนี้มีทำไฟด้วยนะคะ เนื่องจากเหมือนกับเขาตอนแรกเขาจะไปไล่ใช่ไหมในในนั้นน่ะ ก็ไม่ spoil นะคะ ทุกคนไปดูไปดูต่อในใน Netflix ค่ะทุกคน ไปไปต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะ แต่เราลืมไปค่ะว่าช็อตนี้เนี่ยนอกจากจะมี Set Extension ที่เป็นผึ้งใช่ไหมคะ แล้วก็มีการ ทำตัวผึ้งให้มันเคลื่อนไหวใช่ไหม อาจจะเป็นเรื่องของ Crowd Simulation ด้วยค่ะทุกคน Crowd เนี่ยอาจจะไม่ได้แปลว่าแบบมนุษย์ก็ได้นะ อาจจะแปลว่าแบบฝูงสัตว์ก็ได้มั้ง ปามคิดว่านะ อันนี้ก็คือใช้ประเภทของ Set Extension Crowd Sim แล้วก็ Action Element ค่ะทุกคน ซึ่ง Action Element ในที่นี้นะคะ ก็คือไฟค่ะทุกคน คือเราเขาไม่ได้จุดไฟจริงนะคะ เหมือนตอนแรกที่เรา ตอนแรกที่เราเห็นในในวิดีโอเนาะ อันนี้คือ output ที่เขาทำใช่ไหมคะ ปุ๊บ
ไม่เป็นร่มเย็น
นี่ไง ไม่มีไฟขึ้นมาตอนแรกนะคะ ก็คือไฟเนี่ยเป็นไฟ Visual Effect ค่ะทุกคน ปามคิดว่าน่าจะเป็น Advanced ละ ไปต่อค่ะทุกคน
สาธุ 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 ณแหล่งนี้ที่พักจิตณ
วิขอดูช็อต track ใกล้ๆ โอ้ นอกจากจุดที่เขาใช้เนี่ย มี มีมากกว่าหนึ่งจุดนะคะทุกคน หนึ่ง สอง สาม เลย คือ ปามคิดว่าสาเหตุที่เขาใช้สามจุดเนี่ย เพราะเนื่องจากเวลากล้อง กล้องขยับนะคะ แต่ละที่เนี่ยจะมีระยะห่างไม่เท่ากันใช่ไหม สามอัน ซึ่งอันเนี้ยน่าจะใช้เป็นจุดอ้างอิงที่ดีมากกว่าหนึ่งจุดค่ะทุกคน ไปต่อค่ะ
ณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้ที่พักใจณแหล่งนี้เรามีมิ
อืมหิ่ง หิ่งห้อยก็เป็น ปามคิดว่าหิ่งห้อยน่าจะเป็น set extension ค่ะ แต่ว่าเป็น เอ่อ character นะคะ
ตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้
มีการขยับด้วยค่ะทุกคน ก็น่าจะต้อง animate นะคะ แล้วก็ ทำให้ดูมี action ที่คล้ายกับตัวหิ่งห้อยจริงๆอะค่ะ ไปต่อค่ะ
สายทานใจไหลสู่เราครับ
โอ้ ช็อตนี้นะคะ มี <laughs> ช็อตนี้นะคะ มีการ ทำ green screen ไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็เปลี่ยน background นะคะ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของ set extension ค่ะ
สวีดาสวัสดีทุกท่านเลิกงามยามดีกับเพลงนี้นะท่านโอ้มากันมากไหลกับใจหาย
โอ้ ช็อตนี้ ช็อตขนลุกค่ะทุกคน ขนลุกเนี่ย ปาล์มคิดว่าน่าจะเป็น Set extension เหมือนกัน แต่ว่าเป็น element ที่ที่ที่อยู่ตรงเนี้ย ที่ไม่ใช่เป็นแบบเป็นตึกหรือเป็นอะไรที่ที่ใหญ่ แต่ว่าเป็นเยอะเหมือนกันนะคะ ในพื้นที่ของจอเนาะ ซึ่งอันนี้คิดว่าน่าจะเป็น set extension หรือไม่ก็ advanced ค่ะทุกคน เพราะว่าการที่จะเห็นขนชัดขนาดนั้นเนี่ย มันไม่น่าจะใช่ของจริงค่ะ มันน่าจะทำใน ถ้าน่าปามคิดว่าน่าจะทำขนใน ซี จี เดานะคะ แต่รอยสักนี้ไม่แน่ใจค่ะว่าเป็นรอยสัก ซี จี ไหม หรือว่าเขาสักจริงๆ หรือเป็น stick to ที่เอาไปแปะนะคะ ไม่ชัวร์เลย
กับใจหายและนั่นหนูมีปัญหามากมายกับชีวายเพราะมันนั่งเกานั่งคัน
อืม พลุ พลุนี้นะคะ จะมี คือถ้ามี เอ่อ การ simulation ที่มันดูแบบพรุบพริบพรุบพริบอะไรเงี้ย มันน่าจะต้องเป็น action element แน่นอน แต่เนื่องจาก action element เนี้ยมันมีการส่องแสงเข้ามาในฉาก แล้วก็เกิดการ interact กับตัวละครนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ advanced ค่ะทุกคน ก็คือการที่เอาไฟของตัวพลุนะคะ เอ่อ ทำแสงออกมานะคะ แล้วก็ให้ ให้แบบตัวละครเนี่ย แล้วก็น่าจะมีตัวละคร ซี จี ไปบังแสงไว้นะคะ แล้วก็เวลาเราทำแสงปล่อยแสงออกมาเป็นสีชมพูนะคะ เงาสีชมพูเนี่ยก็จะผ่านตัวละคร ซี จี ไปกระทบกับ background ข้างหลัง ซึ่งถ้ากระทบกับ background ข้างหลังแล้วเนี่ย มันก็ต้องได้แสงไฟแล้วก็เงาที่เป็นสีชมพูใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้มันมีหลายสี ปามก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาทำยังไง
มันนั่งเกานั่งคันหายใจไม่เคยออกมาเลยบอกให้ช่างมันคิดอะไรไม่ออกหรือสอบไม่ผ่านหรืออ่านไม่ออกวันนั้นไม่ตอบก็แค่มันบอกให้อิทธิฤทธิ์
อันนี้เนี่ยคือปามถูกหลอกเลยแหละ ปามคิดว่าโคมไฟตรงนั้นเนี่ยเป็นของจริงนะคะ
ช่วยทำป้าเชื่อแม่หลวงพี่ตั้งเพลงน้อยได้พันล้านในกระเพาะหลวงพี่ท่านลุงหนวดกับจมน้ำแคล้วคลาดล้อมาได้แต่มาติดคอตายเพราะอมเนี่ยหลวงพี่ตั้ง
ไม่แน่ใจว่าตอนที่ Max อันนี้นะคะ คือทำอะไรเพิ่มหรือเปล่า
จมน้ำแคล้วคลาดล้อมาได้แต่มาติดคอตายเพราะอมเนี่ยหลวงพี่ตั้ง
อืมก็นั่นแหละค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคลิป React Visual Effect ที่ปาล์มเห็นนะคะ แล้วก็ปาล์มก็เดาว่าช็อตประเภทนี้เนี่ยเขาแยกเป็นแบบไหนนะคะ หรือว่าเรียกชื่อช็อตประเภทนี้ว่าอะไรนะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากติดตาม หรือ Visual Effect React แบบนี้อีก หรือว่าคลิปที่เกี่ยวกับ Visual Effect หรือ ซี จี นะคะ ก็คอมเมนต์บอกปาล์มในคลิปได้ค่ะ ถ้าหากว่าทุกคนชอบแล้วก็อยากจะแนะนำปาล์มนะคะ เพื่อให้ปาล์มแบบทำคอนเทนต์ได้ดีมากขึ้นนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ให้ปาล์มด้วยนะคะ แล้วพบกับคอนเทนต์เกี่ยวกับ Visual Effect และ ซี จี ใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย ไม่สิ สาธุค่ะทุกคน สาธุ สาธุค่ะ